ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ขึ้นมากันอย่างหนาแน่นเหลือเกิน แล้วก็อยากจะบอกนะครับ เอกลักษณ์ของคำว่ารำวงย้อนยุครำวงชาวบ้านนะครับ ต้องรำแบบสวยงามนะครับ แล้วก็รอบต่อไปนี้นะฮะตามคำเรียกร้องของคณะแม่ครัวนะฮะมีผู้หวังดีเหมาให้กับแม่ครัวแล้วนะครับ ในจังหวะรำวง ซอยหลง ของแม่ครัวกันลงนะ บทเพลงนี้เลยนะครับดจปฮะเชิญครับผม ไอ้ดจปอะไรนะซอย
แปลว่าหยังเขาอะไรเขาลงกันละ
ชะโอแม่ดอจอปอเออเออเอยชะโอแม่ดอกจำปา มาเล่นทายปัญหาจะเออเอยให้คลึ้มอกคลึ้มใจเออเออเออ ว่ารอทอรอทอรอทอแปลว่าอะไร ว่ารอทอรอทอ รอทอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วก็จะบอกให้เฮ้ยลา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 เฮ้ยลาลาลา ลาลา รอทอแปลว่า
แปลว่าจะได้เหรอคุณนะ
รักเธอก็ยังอาย จอมอจอมอจอมอแปลว่าอะไร ว่าจอมอจอมอจอมอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วก็จะบอกให้เฮ้ยลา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 เฮ้ยลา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 จอมอแปลว่า
ผมจำไม่ได้แล้ว
จับมือก็ยังอาย จอขอจอขอจอขอแปลว่าอะไร จอขอ แปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วก็จะบอกให้เฮ้ยลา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 เฮ้ยลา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  จอขอแปลว่า
นั่นน่ะสิผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน
จูบแขนก็ยังอาย จอขอจอขอจอขอแปลว่าอะไร ว่าจอขอจอขอจอขอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วก็จะบอกให้เฮ้ยลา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 เฮ้ยลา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  จอขอแปลว่า
แปลว่าจะไม่ต้องแปลไปใช่ไหม
จูบแก้มก็ยังอาย จอขอจอขอจอขอแปลว่าอะไร ว่าจอขอจอขอจอขอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วก็จะบอกให้เฮ้ยลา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 เฮ้ยลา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  จอขอแปลว่า
จอขอแปลว่าอย่างไร
จับผมก็ยังไง จอปอจอปอจอปอแปลว่าอะไร จอปอจอปอจอปอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วก็จะบอกให้เอ้ยลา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  จอปอแปลว่า
อันนี้หูอยู่มั้ยเก็บปาก
จูบปากก็ยังไง โอ้ไม่ดอจอปอ จอไม่ดอปาก เอาเด้อใครหาเอ้ยมาต่างคนต่างไป ตายมันก็ปวดหัว
ใช้ไปใช้มามั่วซะหมด โอ้ย
นี่ขึ้นไปเต้นข้างบนดูข้างล่างมันเหนื่อยเหมือนกันนะ
แจ็คเยอะจัด
ประกาศนะครับตอนนี้เจ้าภาพจะติดต่อพวกเราไปเนี่ยสบายใจได้เพราะตอนนี้นางรำเรามีรถประจำตำแหน่งส่วนตัวกันแล้ว
ไปเนี่ย มันรวยไม่ได้นี่แม่
รถกระบะ VIP สองชั้นสองชั้น
สองชั้นด้วยวะ
โอ้ยเอากระดานพาดไปอีกชั้นหนึ่งจะได้นั่ง วันนี้นะนิสสันรุ่นช้างเหยียบด้วยนะ
โอ้ยสองชั้นจะหนักกันยังไงวะเนี่ย
เอารำวงกันดีกว่านะรอบต่อไปนี้จังหวะสามชาครับผมบทเพลงนี้เลยนะครับงอนตุ๊กปองนะฮะ มีบัตรนะเชิญเลยนะครับนะอย่าช้าอย่าช้า เราต้องการทำรอบ